วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 5 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 อาหารวันนี้ เมนูเช้า ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เมนูเพลคั่วกลิ้ง แกงส้มปลากระป๋อง ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย ขออนุโมทนากับท่านฐานบดี คือกัลยาณมิตร ศักดิ์ชัย พีชพัฒน์ กัลยาณมิตร ไกรสอน อินทพิบูล กัลยาณมิตรรัศมี อธิสินเวชกับกัลยาณมิตร สิริมาศพิพัฒนวงศ์ ที่ได้ถวายข้าวสาร 100 กิโลกรัม กัลยาณมิตรร้อยตำรวจเอกเล็ก กัลยาณมิตร ดวงอมร หิรัญประสาทกุล และครอบครัว ที่ได้ถวายน้ำปานะพิเศษ รวมทั้งเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหารให้กับพระภิกษุสามเณรร่วม 640 รูปของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จในพรรษานี้ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานและถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ